สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการออมสิน Talk About Talk ทุกเรื่องที่อยากให้คุณรู้นะครับ วันนี้จะอยู่กับผมแฮมนะครับ ซึ่งโดยปกติผมจะเป็นคนทำด้านเทคนิคเกี่ยวกับการทำ live stream เป็นหลักให้กับหน่วยงาน วันนี้ได้รับโอกาสมาพูดในการแชร์ประสบการณ์หรือแชร์บทความที่น่าสนใจนะครับ และวันนี้ผมมี topic ดีๆ มาฝากนำเสนอนะครับ ซึ่ง topic ในวันนี้ที่ผมหยิบมาเล่าสู่กันฟังนะครับนั่นก็คือช่องทางการตลาดออนไลน์ ในที่นี้ผมจะหยิบในตัวของโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มมานะครับ ช่องทางนี้มีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ มี Facebook YouTube Line Twitter และยังมีช่องทางอีกมากมายในโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งช่องทางนี้มันมีการเข้าถึงได้อย่างง่ายดายและสามารถเริ่มต้นได้ไม่ยากนะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาเล่าถึงประโยชน์หรือข้อดีของช่องทางการตลาดออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอันนี้นะครับ ข้อที่1นะครับ มันเริ่มต้นง่ายมาก เพราะแต่ละแพลตฟอร์มนั้นเราเพียงแค่สมัครใช้งาน เราสามารถสร้างคอนเทนต์ได้เลยครับ อยู่ที่คอนเทนต์ของแต่ละแพลตฟอร์มครับ ถ้าเป็น Facebook เราอาจจะเขียนเป็น นำสินค้าและบริการของเราครับ ไปเขียนเป็นหน้าร้านของเราก็ได้ครับ หรือถ้าเราทำคอนเทนต์เป็นเชิงเกี่ยวกับวิดีโอเราสามารถใช้ YouTube เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการทำช่องทางการตลาด หรือทำ คอนเทนต์ Storytelling ก็ได้ครับอันนี้ ข้อที่2นะครับ นั่นก็คือปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานต่างๆ ที่ทำสถิติขึ้นมานะครับ ผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตบน PC หรือบนมือถือ mobile phone ทั้งหลายแหล่มีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ นั่นหมายความว่าอะไร หมายความว่า ทางธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายหรือบริการ หรือการเป็น marketing ในด้านต่างๆ สามารถเพิ่มช่องทางในตลาดส่วนแบ่งตลาดของโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มนี้ได้นะครับ อย่างที่บอกครับในข้อแรกคือมันเริ่มต้นง่ายมาก ดังนั้นมันเป็นโอกาสครับที่เราจะเข้ามาเพื่อสร้างช่องทางให้คนรู้จักกับสินค้าและบริการของร้านค้าเรามากยิ่งขึ้นนะครับ และนี่ก็เป็นประโยชน์เพียงส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมหยิบมาแชร์ให้ฟังนะครับ ทีนี้นะครับ หลายท่านหรือผู้ประกอบการหลายคน อยากจะเริ่มมาช่องทางนี้ แต่ ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ ผมจะหยิบมาแชร์ให้ฟังนะครับ ข้อที่1นะครับคือเราต้องสำรวจกลุ่มลูกค้าก่อนนะครับ ว่าฐานลูกค้าของเราอ่ะใช้แพลตฟอร์มไหนมากกว่ากัน แน่นอนการมีแพลตฟอร์มหลากหลาย มันเป็นช่องทางที่ดีครับ แต่เราควรจะโฟกัสก่อนยกตัวอย่างง่ายๆครับ ลูกค้าของเราอยู่ในช่วง gen ที่ใช้ Facebook มากกว่า Twitter เราควรจะโฟกัสไปที่การสร้างคอนเทนต์สร้าง marketing ในช่วงช่องทางของ Facebook พอเราได้ฐานลูกค้าที่มากเพียงพอแล้ว เราจะขยายเพิ่มเติมไป Twitter หรือไปทาง LINE อันนี้ก็ได้เช่นกันครับ ข้อที่2นะครับนั่นก็คือวินัย วินัยนั่นคืออะไรเราต้องสร้างวินัยในการรับออเดอร์ หมั่นเช็คการรอบการโอนเงินหรือกระทั่งรอบการจัดส่ง ว่าช่องทางนี้เราจะ set timeline ยังไงเช่นลูกค้าโอนเงินมาเราตัดรอบที่ 10 โมงเป็นยกตัวอย่างนะครับตัดรอบที่ 10 โมงเช้าแล้วจัดส่งภายใน ไม่เกินบ่าย 3เพื่อสร้างความต่อเนื่องและความถี่ในการจัดส่งนะครับซึ่งธุรกิจออนไลน์วินัยและความ สม่ำเสมอหรือความเร็วเป็นหัวใจหลักนะครับ ข้อที่3นะครับความสม่ำเสมอความสม่ำเสมอในที่นี้คืออะไรนั่นคือการสร้างโปรโมชั่นการสร้างคอนเทนต์หรือการอัปเดตสินค้าและบริการของเราว่าเวลาเรามีสินค้าใหม่ๆเราต้องมาประชาสัมพันธ์เราต้องมานำเสนอให้เขารู้จักเรามากขึ้นอันนี้มันจะเพิ่มยอดการเข้าถึงลูกค้าได้อย่างดีถ้าลูกค้าเข้ามาแล้วเพจไม่มีการอัปเดตอะไรเลยยกตัวอย่าง Facebook เข้ามาเพจมีการอัปเดตครั้งสุดท้ายเมื่อ3เดือนที่แล้ว ลูกค้าจะเกิดคำถามนะครับว่า ธุรกิจของเรานั้นน่ะยังทำอยู่หรือเปล่าดังนั้นความสม่ำเสมอในการอัปเดตคอนเทนต์อัปเดตบทความหรือการทำโปรโมชั่นอันนี้ก็เป็นหัวใจหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ <coughs> ทีนี้นะครับ ผมมายกตัวอย่างแล้วกันช่วงโควิด -19 ปีที่แล้ว ผมได้ work from home ทีเนี้ย ผมอะ คอมที่ผมใช้งานประจำมันเกิดเสีย แล้วช่วงโควิดปีที่แล้วมีการล็อกดาวน์ขึ้นมาห้างปิดร้านที่ผมซ่อมอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ส่วนตัวของผมนั้นมันก็ปิดตัวเช่นกัน ผมไม่สามารถยกอุปกรณ์ไปซ่อมได้ทีนี้ผมอะได้เริ่ม ลองสอบถามเพื่อนว่าเอ้ยมันมี ใครจะมาซ่อมคอมได้ไหมเพื่อนผมได้แนะนำว่ามันมีนะช่างซ่อมคอมที่เขารับซ่อมคอมตามบ้านผมไม่เคยใช้บริการนี้เลยผมก็ search ตามอินเทอร์เน็ตเลยว่าช่างคนไหนดีช่างคนไหนมี feedback ที่ดีมีคอมเมนต์ที่ดีไหมมีการกดดาวให้มากแค่ไหนแล้วมีเสียงตอบรับดีแค่ไหนแล้วช่างคนนี้เขายังอัปเดตช่องทางเขาหรือเปล่าอย่างตอนนั้นผมเข้าไปเจอ Facebook คือรับซ่อมคอมตามบ้าน และได้ลองคุยเขาแล้วก็ลองใช้บริการเขาดูความจริงบริการนี้มันอาจจะมีอยู่แล้วก็ได้ครับอาจจะมีมาก่อนโควิดอีกก็ได้แต่ มันเกิดวิกฤตครั้งนี้มันทำให้ผมต้องหา option ในการใช้งานแทนผมถึงได้รู้จักธุรกิจว่าเฮ้ยมันก็มีการซ่อมคอมที่บ้านเหมือนกันนะ ซึ่งอันเนี้ย มันเกิดจากปัญหาของเราก่อนเราถึงไปรู้จักธุรกิจเนี้ยดังนั้นการหมั่นสร้างคอนเทนต์ เป็นหัวใจสำคัญนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ topic ในวันนี้ที่ผมหยิบมาเป็น Let's Share ให้ฟังกันนะครับซึ่ง <coughs> ข้อมูลต่างๆรวมถึงบทความที่ผมไปอ่านมาและสรุปให้ท่านฟังนั้นผมจะทิ้งไว้ด้านล่างตรงใต้ description ข้างล่างนี้นะครับ ทั้งนี้ถ้ากระผมได้พูดอะไรไปหรือให้ข้อมูลที่ผิดพลาดอะไรไปหรืออาจจะพูดไม่รู้เรื่องอะไรไปผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ และ สิ่งสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมนะครับสวมหน้ากากเว้นระยะห่างหมั่นล้างมือ อันนี้จะเป็นทำให้เราผ่านพ้นวิกฤตการโควิดนี้ไปนะครับ และอย่าลืมนะครับ เรามีช่องทางติดตาม 2 ช่องทางหลักตอนนี้เลยนะครับ คือ Facebook และ YouTube ทั้ง Facebook และ YouTube ใช้ชื่อเดียวกันนะครับ คือ GSB SME Startup อย่าลืมไปกดติดตามและฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ทั้งนี้ ก็ จะขอตัวลากันไปก่อนนะครับ